สวัสดีครับคุณผู้ชมคนดูทุกคนทุกท่านนะครับตอนนี้คุณอยู่ผมช่อง KNJD Channel ซึ่งวันนี้ผมจะมา เปิดตู้อาวุธกันนะครับเรื่องก็ทั้งหมด 180 เม็ดนะครับ รวมๆกันแล้วก็ประมาณเกือบ 30,000 เพชรครับ ตู้อาวุธตู้ใหม่นี่ถือว่าดีมากเลยครับ อาวุธเดิมๆครับมีอาวุธใหม่แค่ ชิ้นเดียวนะ ชิ้นนี้ เหมาะกับฟิตนะครับในชิ้นนี้ ก็อยากได้สัก R5 180 เม็ดนี่ก็ได้ แน่ๆครับ2ทองแต่คือ2ทองนี่มันคือเกลือนะฮะ อย่างน้อยๆต้องได้3ครับ ถ้างั้นก็ไม่มัวรอช้าก็กดเลย ทองไหม ข้ามหมด ไอ้นี่อาวุธอะไรอ่ะอ๋อ ไม่ค่อยได้เล่นดาบใหญ่ครับไม่ค่อยรู้ รอบที่2ฮะเฮ้ย20 รอบมาเลย โอ้โห ไอ้นี่คือผม20 รอบจริงๆนะครับผมไอ้นี่มาแล้ว ดาบใหญ่กูไม่เอากูไม่เล่น แต่อย่างน้อยทองครับ โอ้โหล็อต ก็โอเคโอเคโอเค อย่างน้อยได้ใส่หนิงอะ ผมจะกดให้หมดเลยครับ160 เม็ดเนี่ยอยากได้อาวุธใหม่ครับธนู โอเค ตอนนี้เหลือแค่สกาย ฮับกับไอ้ธนูใหม่ครับอยากได้ธนูใหม่สัก R5 โอ้ทองไม่มาเลย เริ่มจะเป็นคลังแสงครับ ขอทองอีก2ชิ้น ผมคุ้มมากครับ อย่างน้อยๆทองต้อง3ชิ้นครับมันถึงจะคุ้ม อันนี้ได้มาชิ้นเดียวแล้วก็ถือโอเค สวยครับธนูใหม่ โอ้ได้สีดาวชิ้นเดียว ไม่ไหวไม่ไหว สีดาว คุณจะมา2ชิ้นนะอย่างน้อย ตะไคร้ฮาร์ปมาหน่อย โอเคนี่ขาดสีแล้ว โอเคสีดาวมา2ชิ้น เฮ้ย180เพชร โอ้โหไอสัตว์หลุดเลย ดาวที่ผมไม่ได้ใช้อ่ะไม่ได้เล่นตัวอะไรเลยอ่ะ คือฉิงผมก็ไม่ได้เล่นอ่ะ2ทองอ่ะ โอเคโอเค ขอให้มาสีทองอ่ะ เมื่อกี้กี่โลครับ160ดาบนี้มัน ให้เคยฉิงใช่ไหม ผมไม่ได้ใช้อ่ะ กดต่อนะ ผมไม่ได้ปั้นเคยฉิงอ่ะ เอ้า ฮัลโหล มาได้ไงเนี่ย สวยเฮ้ยโอเคโอเคอันนี้ดีอยู่ ไม่ได้เล่นนะ อันนี้รอบ2ใช่ไหม20นะ โอ้โห เออธนูใหม่ดีอยู่ ไว้ใส่ให้ฟิต ได้มา3แล้วมั้งหรือ4นะไม่รู้ อันนี้รอบ4ดาบใหญ่ผมไม่เล่นอ่ะ รอบ5มาหน่อยรอบ5ไม่เอาการันตีนะ อย่างน้อยๆขอธนูใหม่อะครับ ไอ้นี่สือเว้ยนี่ ไม่เอา รอบ6น่าจะไปที่รอบ70-80เลยอะ อันนี้รอบ7แล้วใช่ไหม เออ ไปหน่อยเออ รอบ8มันก็เกินไป โอ้โหล็อต3ชิ้นสกายฮาไม่มาเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวสกายฮาไม่มาเลย รอบ1 20โอ้โห ธนูไม่มาเลยอ่ะ มาหน่อย หัวเริ่มร้อนแล้ว รอบที่20เอ้ยรอบที่ เท่าไหร่แล้วอ่ะ สินเหียน รอบที่30แล้วใช่ไหมอันนี้รอบ40โอ้สกายฮาร์ไม่มาจะใส่เวนตีซะหน่อย แล้วก็รอบที่50โอ้โหเปิดจนบักเลยอะไรวะนั่น อีก20รอบนะครับ มีแถมเอ้ย สวย อันนี้รอบที่60สกายธนูหน่อย ขอร้องแหละธนู ธนู ธนู ธนูมาหน่อยครับ โอ้โหล้อที่อะไรขนาดนี้วะเนี่ย สิ ล้อเยอะเกิน ผลประกอบการวันนี้ครับ ล้ออะไร3 อันเนี่ย โอ้โห เจริญ ล้อโคตรเยอะเลยโอ้โหแต่ก็180ก็ได้4ทองก็ถือว่าโอเค สำหรับผมถือว่าคุ้ม แต่มันเซ็งตรงที่มันไม่ได้ไอ้สกายให้เบนติเนี่ยครับ โอ้เบนติ ใช้สติงเลยต่อไปนะลูกพ่อ รอดเหลืออีก2ไม่รู้จะใส่ให้ใครเลย แล้วก็ได้ไอ้ ดาบที่ไหมคือผมไม่ได้ปั้นไว้อะ เนี่ยเลือกแค่40ไป เป็นเหยื่อนี่ผมเปิดไม่เคยได้